สวัสดีครับ สมชายมาดี MC สูตรคดนะครับน้านายมาแล้วครับ วันนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ เรามาคิด ทำคลิปส้มตำ ตำป่านะครับตำป่า นะครับวันนี้ก็เรามากินด้วยกันนะครับตำป่านะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายด้วยครับผม ไม่สบายครับพี่น้องครับจากเป็นอย่างเป็นโคบ่เนาะนี่ ไม่รู้จะเป็นโคหรือเปล่านะครับ ก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้นมั้งนะครับ ก็เปียกฝนมาหลายวันนะครับ เปียกฝนมาหลายวันครับเพิ่งเอาอาการเมื่อวันก่อนนะครับผม ก็ เสียงแหบเสียงแห้งนะครับ ก็ยังไม่ได้ถ่ายลงคลิปเลยนะครับ ตาก็อาจจะ เยิ้มๆเลยนะครับ ผมไม่สบายจริงๆครับผมอ่ะ วันนี้เปรี้ยวปากนะครับไม่สบายมันจะ เปรี้ยวปากหน่อยวันนี้ก็เลยไป ตำป่านะครับนี่ ตำป่ามา ทานให้ชมก็แล้วกันนะครับผม ตำป่านะฮะตำมั่วนะฮะนี่ ผสมมาซั่วไปมั่วซั่วหมดเลยนะครับมาเลยครับผม คำใหญ่ๆครับ ลืมมาซ้อนมัน นานาจะไม่ใส่ <laughs> ไม่ค่อยใส่พริกเท่าไหร่ครับผม ไม่กินเผ็ดครับกินเผ็ดน้อยนะครับ ก็คือครับ จุดน้ำ อีกนิดนึง ไม่กินเผ็ด หัวเทศกินได้ แต่พริก คัดพริกออกกินเผ็ด เป็นคนที่ กินเผ็ดไม่ได้ น้ำอะไร การไม่กินเผ็ดนะการไม่เผ็ดนะ เนี่ย แซ่บครับ ผักกาดดองครับ คือรสชาติของปาก มันกินอะไรก็มันจืดไปหมดครับ กินอะไรก็เหมือนกับไม่อร่อยครับ ก็เลย ตำส้มตำ ตำส้มตำกินเอา เผื่อมันจะ อะไรล่ะ เผื่อมันจะ มีรสชาติในปากนะครับผม มันจืดครับ กินอะไรก็จืดไปหมดนะครับ เศษน้ำครับ แต่น้ำจาก บ้าน เพื่อนบ้านนะฮะ จากบ้านตาทิพย์นะฮะ พอดีน้ำท่วม น้ำท่วม มันก็ลอยขึ้น แล้วก็เด็ดพวกยอดมันมาขาย ช่วยอุดหนุนนะครับ ซื้อไปสองมัด เหลือแค่นี้เองครับ ผัดใส่ปลากระป๋องหมดแล้วครับ รู้สึกหิวนะครับ แต่พอ กินไปแป๊บนึง มันรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้ รู้สึกหิวครับ หิวมากๆเลย เวลากิน มัน อิ่มเร็วครับ เหมือนกับ มันเปรี้ยวปากครับ แต่เวลาเรากิน กินไม่ได้เยอะครับผม วันนี้กะว่าจะ จัดไปให้หมดสักถาดหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าอิ่ม ไม่อิ่มนะ คือมันหายหิวแล้ว มัน ก็ฟื้นแล้ว ก็เรียกว่าฟื้น เหงื่อไหลนี่ฟื้นอยู่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ ละเงียละไง อะไรนะ ภาษาไทย มันไม่ผะอืดผะอม มันไม่ เขาเรียกว่ามันกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ ของเผ็ดๆ ทาน แต่มันไม่เผ็ดนะ แต่ ทำให้เรา คลายจาก อะไรล่ะ ที่มัน ซึมๆ ได้นะครับผม นี่ไปอีกขั้นหนึ่งครับ เมื่อกี้กินยาไปแล้วครับ 2 เม็ดครับ เหงื่ออะไรแบบนี้หายไข้แน่นอนครับ พรุ่งนี้น่าจะไปทำงานได้ตามปกตินะครับ เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ น้องนายมากินโชว์ครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ